สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เอฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
เซลล์สาขาพยัคฆ์ของเราเองนะคะพี่เอฟค่ะวันนี้เราก็จะไปเลี้ยงส่งมอบลูกค้าที่ออกรถกับพี่เอฟนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ลูกค้าสาขาใกล้เคียงที่พยัคฆ์เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาออกกับโชว์รูมเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรอติดตามเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ มีเลี้ยงส่งมอบอาหารอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะแล้วก็ลูกค้าจะประทับใจอะไรบ้าง
ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ค่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะคะเราไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่เอฟ
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านพี่เกะเรานะคะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ความประทับใจนะคะ พี่เกะว่าทำไมถึงเลือกออกรถที่มิตซูนานาของเราค่ะนี่ก็คือพี่เกะของเรานั่นเองสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ พี่เกะค่ะวันนี้ก็อยากจะสัมภาษณ์ความประทับใจพี่เกะนะคะว่าทำไมถึงเลือกออกรถที่มิตซูนานาของเราพี่เกะอ่าเห็นรถมาจากช่องทางใดคะ
อ่า ไปโชว์รูมค่ะ
อ๋อขึ้นโชว์รูมโดยตรงเลยนะคะแล้วก็ออกกับพี่เอฟของเรานี่เองนะคะอ่าตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะเลือกรถคันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ดูมานานแล้วค่ะ
ก็คือออกรถเป็นรถ Pajero Sport นะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก Pajero Sport คะพี่
เอามาไว้ไปติดต่อธุระ
อ๋อ
งานน่ะจ้ะ
อ๋อเป็นทำธุรกิจด้วยแล้วก็ได้ใช้ส่วนตัวด้วยใช่ไหมคะก็อยากจะถามว่าลูกค้าประทับใจอะไรคะถึงเลือกออกรถกับพี่เอฟเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือ ดูหลายที่แล้วนะคะ
ค่ะ
คือก็เลยตัดสินใจว่าเอาที่กับน้องเอส เพราะว่าในข้อเสนอก็ดีก็เลยเลือกตัดสินใจ
อืมพี่เอฟ
ที่จะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพี่เอฟให้ส่วนลดของแถมจัดเต็มเลยไหมคะ
ก็ให้
อ๋อค่ะ
ตามที่พึงพอใจนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นความประทับใจนะคะของพี่เกเราวันนี้ก็เป็นฤกษ์ยามดีด้วยก็พามาเลี้ยงส่งมอบพี่เกในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เกที่เลือกออกรถกับมิตซูนานาของเรานะคะแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะไปเลี้ยงส่งมอบที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ